นี่ โอ้นี่ ตัวสวยเลย สีฟ้าออกทะเลเดินริมทะเลอีกแล้วจ้ะ จะหาอาหารทะเลไปประกอบ อาหารเย็นสักหน่อย สดๆ เอาแต่พอกินเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะนี่กระปูหินสวยๆเลยจ้ะ ตัวผู้สองตัว เดี๋ยวจะหาเพิ่มอีกจ้ะมีหอยด้วย อันนี้สงสัยปลาปลากระเป้าคนเขาจับได้แล้วมาปล่อยตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไป เอาเขาไปปล่อยตรงน้ำลึกเหมือนเดิมจ้ะ ลงทะเล Noch ich lasse sie wieder im Meer. Ich glaube, jemand fangen und dann lassen kleine, diese kleine Wasser, nur kleine Blatt. Schön. สวยนะคะ นี่ สวยเนาะ แต่ปูนี่จะเอาแต่ว่าอ่า ปลาปลากระเป้าสวยๆนี่จะเอาไป ปล่อยลงในทะเลค่ะ เดี๋ยวจะลองจับเขาดูสิ จับแบบนี้ ไม่กล้าจับตัวเขากลัวจะ มีพิษ ค่อยๆช้อนเอาจ้ะ มาลูกมา ลงมา ในถุงจะเอาไปปล่อยน้ำทะเล เขา อ่ะไม่เข้า แป๊บนึงนะคะ เข้าในถุงแล้วค่ะ ตัวสวยเชียว Lasse sie frei. Zurück im Meer. โอเค บายบาย เขาตกใจเขาจะพองแล้วค่ะนี่ ไป ลงทะเลไปลูก เจ้า <laughs> บายบาย Tschüss. <laughs> บายบาย กัง <laughs> So herzig. โอเคเลย <laughs> นี่บายบาย <laughs> ไป ไป ลงทะเล รีบบอล บายบายจ้ะ เจ้า <laughs> ได้หอยนิดๆหน่อยจ้ะ ก็หอยนางรมน้อยหรือหอยหิน เดี๋ยวจะหาเพิ่มอีกนิดหน่อยจ้ะ นี่ โอ้นี่ ตัวสวยเลย เออสีฟ้า <laughs> อันเมื่อกี้ก็สวยค่ะ ปูนี่ดุนะคะต้องสองมือ <laughs> ตอนนี้สองมือไม่ได้ก็ใช้ขาช่วย ใช้เท้าช่วยค่ะ นี่ ตรงนี้สีฟ้านี่ก็ตัวผู้จ้ะ แต่ก็เอา สวย เมื่อกี้สีชมพูตัวนี้สี สีฟ้า ดูแล้วจะคล้ายๆปูม้ามาก แต่เป็นปูหินนะคะ แล้วมีชีวิตไหม อู้ อ้าวไม่ใช่ปูเสฉวนโอเคไป อ้าวปลาตัวน้อยทำไมเจ้าถึงมาติดอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ นี่ ปลาสีชมพู สวยมากค่ะทุกคน สดชื่น สีชมพูค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ไปซะ ปูนี่ก็เอาจ้ะ โอ้ย แป๊บนะคะ นี่ ตัวสวยๆเลยค่ะ อุ้ยกระเทย นี่ต้องมันอร่อยแน่เลย จ้ะ ยายใช้ได้จ้ะเอาจ้ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาไปดูที่บ้านเนาะ ก็จะเอาไม่เยอะนะคะ นี่จ้ะเอาไปเดี๋ยว เอาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดจ้ะนี่ ไปนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจ้ะ
จ้ะทุกคน ได้พอกินแล้วจ้ะแค่นี้ก็พอธรรมดาอยากอยาก จับอีกสองสามตัวจ้ะเป็นปูปูใบ แต่ว่าเขาเร็วมาก ตัวใหญ่มากค่ะที่ว่าจับไม่ได้นะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไม่ค่อยลึก แต่ อยู่ใต้หิน พอดีน้ำกำลังขึ้นไม่มีเวลาก็เลยอดเลยจ้ะ